อันอื่นเราตื่นเต้นไปหมดนะ กระต่ายตื่นตม ไวรัสโคป้า ระบาดไปเต็ม ค่อยๆคืบคลานคืบคลานจะปกป้อง ดูแลตัวเองด้วยเหตุด้วยผล อะไรควรไปอะไรไม่ควรไปทุกคนรู้จักในการปฏิบัติต่อตัวตน ของตนแล้ว มันก็ปลอดภัย ในระดับหนึ่ง แต่ท่านมันจะเป็นแน่อยู่ที่ไหนมันก็เป็น ฟังเอาดูเถอะ แต่สิ่งที่ก่อนมันจะเป็นที่ ที่เราจะเห็นหัวอก ที่มันเป็นเรื่องระบาดเต็มหน้าอกของเราอยู่อย่างนี้นะ เชื้อของความหลงเชื้อของความไม่รู้พาวกวนมาเกิดมาตายเวียนว่ายตายเกิด นี่แต่ทุกข์ทั้งนั้นดูสิพระองค์ท่าน มันลามเข้าสู่หัวอกของคนทั้งไตรภพไม่ว่าคนว่าสัตว์ คำว่าโลภคำว่าโกรธคำว่าหลง มันระบาดเต็มหน้าอกของจิตใจของสัตว์โลก ทุกคนก็รู้ทุกคนก็ชอบทุกคนก็เป็นไม่ว่าจะความโกรธความหงุดหงิดความรำคาญ ขัดเคืองเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ยังพึงพอใจที่จะกระทำอยู่แล้วก็เจ็บเอาไว้สู่ภายในของหัวใจอีก เมื่อเราไม่เกลียดหรือไม่ชอบกับใคร มันฝังไว้เรายังฝังไว้เลยนะ เชื้อเชื้อจากการได้เบียดเบียนเชื้อที่ไม่มีความสุขไม่ว่าทั้งหน้าอกของตัวเองแล้วระบายออกไปสู่ หัวใจผู้อื่น เราก็ยังไม่เห็นผิดไม่เห็นภัยแต่กลับอยู่ กับเป็นปกติอย่างสบายอยู่ แต่พอเชื้อโรคอะไรร้ายๆข้างนอกเนี่ยว่าเราตื่นเต้นหาทางป้องกันนะ แต่ที่เราจมอยู่กับนี่ เชื้อของความหลงทิฏฐิความรู้ที่มันไม่รู้จักแล้วสร้างความทุกข์ให้กับ หน้าอกของเรานะ แต่เราไม่หาทางที่จะแก้เลย ไม่เคยที่จะหาทางที่ป้องกัน แล้วก็รักษาให้มันหายซะทั้งๆแล้วก็เป็นป่วยเป็นโรคร้ายอยู่อย่างนี้ คำว่าโลภคำว่าโกรธคำว่าหลง น่าขบน่าคิดไหมเนี่ย ถึงว่าจะให้พระองค์นี้ตื่นกับสิ่งต่างๆไม่ ยิ่งนี่ล่ะเหตุการณ์ที่มันชนเข้ามาชนเข้ามาทุกอย่างถึงว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นเอง ก็คือความดี ความมีเมตตาปราณีโอบอ้อมอารีมีการปฏิบัติสันฐานนี่ต่อคนที่จะอยู่ร่วมกัน พึ่งพาอาศัยกันมีน้ำใจต่อกันและกันเป็นไมตรีเป็นมิตรเพราะ จิตนี่คิด เชื่อมกันโดยธรรมปรารถนาหวังความสุขนั่นแหละทิฏฐิความรู้ของใจควรจะพกไว้ติดแนบตลอดเวลา นี่เองอริยทรัพย์นี่คือสมบัติที่จะพึ่งพาและก็ตายใจกับหัวอกของเราได้นะ นั่น ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะมันจะตื่นเหมือนกับเราที่ตื่นกันเนี่ยแหละกระต่ายตื่นตูมตูมหน่อยเดียวนั่นเอาละล่ะระบาดกันไปหมดเลย อะไรก็คว้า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  เขาหามาให้เราให้ปิดเราไม่รู้จะปิดทำไม ไอ้เราก็ไม่ได้เกี่ยวโยงกับใคร ก็มีแต่อยู่ที่วัดเท่านั้นเอง อยู่สถานที่นี่ก็ไม่ได้ไปคุกคีแต่มันจะเป็นก็ยอมรับนั่นเอง สิ่งอันนี้นะสำหรับพระองค์นี้นะ รู้จักควรจะคบใคร ปฏิบัติต่อใครมีแต่ความจริงใจนะ